หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนายสมชาติพงคพนาไกรประธานหอการค้ากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองพร้อมคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมกินเจสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถานอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในกิจกรรมกินเจสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งการกินเจเป็นการสืบสานประเพณีคนไทยเชื้อสายจีนแสดงพลังสามัคคีของทุกส่วนของชาวจังหวัดอุบลราชธานีและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเป็นการประชาสัมพันธ์มูลนิธิต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเทศกาลกินเจโดยจังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมกินเจสัญจรระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีงานกาชาดอำเภอเดชอุดมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ธนาคารออมสิน โดยนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินนำไปทอดถวายพระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาสเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมีพระครูสารกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และผู้อำนวยการธนาคารออมสินเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการนี้ได้มีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพันโทวิษณุประดิษฐ์กุลผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีณวัดมหาวนารามพระอารามหลวงจังหวัดอุบลราชธานี New Running Day วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้โรงเรียนประทุมพิทยาคมคณะกรรมการสถานศึกษาชมรมศิษย์เก่าชมรมสายใยประทุมพิทยาคมและชุมชนตำบลประทุมขอเชิญร่วมเดินวิ่งการกุศลประทุมพิษมินิมาราธอน สองพันยี่สิบ ชวนวิ่งชมห้วยช่วยพัฒนาประทุมพิษเพื่อพัฒนาโรงเรียนประทุมพิทยาคมจังหวัดอุบลราชธานีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนประทุมพิทยาคมบริเวณห้วยวังนองเวลา ห้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกา นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดจิตอาสาพัฒนาวัดป่าน้อย โดยมีจ่าสิบเอกเกริกชัยผ่องแผ้วประธานสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายพิสารดีพร้อมหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล และพนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดป่าน้อย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ณ วัดมณีวนาราม วัดป่าน้อย ศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและวาตภัยพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและวาตภัย พร้อมรับมือสถานการณ์และพร้อมเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตึกดับเพลิงเทศบาลนครอุบลราชธานีพบเหตุเพลิงไหม้เหตุสาธารณภัยแจ้งด่วนโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าเก้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโปรดประทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นายธีรวัฒน์ดำรงอัครวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทดาวเรืองอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ตไทยแลนด์จำกัด อัญเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดป่าหัวดอน ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผืนผ้าแห่งศรัทธาตามฮอยธรรมนำฮอยบุญ งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่ สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีกองบุญละ หนึ่ง บาท ท่านที่มีจิตเป็นการกุศลร่วมทำบุญได้ที่บัญชีวัดชยมงคล ธนาคารกรุงไทย สาขาถนนชยางกูล หมายเลขบัญชี สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด